พี่กัดครับช่วงนี้หุ้นลงแรงมากครับพี่เออเราจะมีเครื่องมือไหนที่จะมาช่วยคัดกรองในการหาหุ้นได้บ้างครับพี่
ครับผม อืม โอ้ ถ้าหุ้นลงแรงๆเนี่ยพี่ว่า
อืม
Bollinger นะ
เออ
ถือว่าเป็นเครื่องมือที่หาหุ้นได้ค่อนข้างดีเลยนะพวกหุ้นชุดลงแรงๆนะ
อืม โอ้โหอันเนี้ยน่าสนใจมากคือไม่ใช่แค่
อืม
Bollinger อย่างเดียวด้วยใช่ไหมพี่
ถูกต้องครับ
อืม
เพราะว่าถ้า Bollinger อย่างเดียวเนี่ย เราจะได้ชุดหุ้นที่มันลงลงลงอย่างเดียว
อืม
อ่า แต่ว่าเราจะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมนะ
อืม ครับ
อ่า ในการสแกนหุ้นก็คืออาจจะเราต้องไปดูที่แรงซื้อ
อืม
อ่า แล้วก็ในส่วนของงบการเงิน
โอ้โห
ต้องโตด้วยนะ
ใช่อันนี้มี
อ่า
Fundamental มา support ด้วย
ถูกต้อง
อ่ะอย่างนี้ต้องติดตามกันเลยนะครับในเอ่อ
ครับผม
KSS to the Moon
ครับ
เออนะครับในหัวข้อในวันนี้หาหุ้นย่อด้วย
ในหัวข้อ หาหุ้นย่อ
Bollinger Band
ครับผม
ติดตามกันครับการใช้เครื่องมือการใช้แพลตฟอร์มทางด้านออนไลน์นะครับนั่นก็คือกรุงศรี
ครับ
Stock Expert นั่นเองสวัสดีครับผมโอ๊ตธนทรครับ
สวัสดีครับผมชัยยศ จิวังกุลครับ
กลับมาพบกับรายการ KSS to the Moon by Krungsri The Coach กันเป็นประจำทุกวันพฤหัสเวลาดีๆประมาณ สองทุ่มครึ่งเช่นนี้นะครับอยู่กับผมแล้วก็อาจารย์กัตเช่นเดิม
ครับผม
อ่านะครับก็ห่างหายกันไปหนึ่งสัปดาห์อ่าเนื่องด้วยก็ติดภารกิจนะครับแต่สัปดาห์นี้เนี่ยกลับมาพร้อมเอ่อข้อมูลดีๆนะครับในการที่เราจะไปใช้ตัวเครื่องไม้เครื่องมือทางด้านออนไลน์ให้มีประโยชน์มากยิ่งขึ้น
ครับผม อ่า ใช่ครับ ใช่
อย่างแน่นอนนะครับแล้ววันนี้เราก็จะมีเขาเรียกว่าธีมในการสแกนหุ้นที่
ครับ
เอ่ออาจจะมา match กับช่วงสถานการณ์การลงทุนนะ
อ่า ถูกต้องเลย
ช่วงนี้ได้ด้วยนะครับอ่ะแต่ก่อนอื่นครับพี่กัตโอ้โหหนึ่งสัปดาห์ผ่านไปคือเอาตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาดีกว่า
ครับผม
กระหน่ำ summer sale อีกแล้วครับพี่
ใช่ครับ เหมือนหนังคนละม้วนเลย
เออนั่นน่ะสิจากขึ้นไปหวังไป
<chuckles>
test พันห้า
พันห้า <chuckles>
จะกลับลงมา test พันสี่แทนแล้ว
พันสี่แทนนะฮะอ่ะ
เอออันนี้มัน เกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็มีเอ่อปัจจัยอะไรหรือเราจะคาดหวังในการ rebound ในช่วงถัดๆไปได้ไหมครับพี่อืม
ครับผม อ่า โอเคเดี๋ยวเราไล่เรียงกันให้ฟังนะครับก็คือประเด็นแรกเนี่ยผมคิดว่านักลงทุนน่าจะทราบกันดี
อืม
เป็นเป็นเรื่องของตัวธรรมาภิบาล อ่าของหุ้นตัวหนึ่ง
อืม เออ
ที่ไปซื้อในธุรกิจที่
อืม
เอ่อ เป็นกลุ่มครอบครัวเขาอ่าประมาณนี้
ไม่ ใช่แต่อาจจะไม่ใช่ core business ที่เขาทำมาตั้งแต่แรก
อ่า ถูกต้องครับ เพราะนั้นแน่นอนแหละครับ
เออ
มันก็ทำให้นักลงทุน ทำให้กองทุนเนี่ยสงสัยว่าเอ๊ะ
อืม
คุณไปทำแบบนี้มัน มันจะเพิ่ม
อืม
value ให้กับทางนักลงทุนหรือเปล่าผู้ถือหุ้นหรือเปล่า
อืม ครับอืม
นะฮะ แล้วก็มีในกลุ่มเดียวกันเหมือนกันนะฮะเป็นลักษณะของการผู้บริหารขายหุ้นออกมาก่อน
อืม โอ้โห
ก่อนที่ข่าวเนี้ยจะออกมา
โหอันนี้นี่ดูมีประเด็นนะพี่
โอ้ใช่ แล้วแล้ว
เออ
แล้วคนนี้ก็ต้องบอกว่าเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มารอบหนึ่งแล้ว
เออถ้า
คนนี้
อืม
อีกแล้ว
อ่า
อืม นะ มันก็เลยทำให้นี่แหละฮะกลุ่มเนี้ยมัน
อืม อืม
กดดันในส่วนของ sentiment ต้องบอกว่าเยอะมากนะฮะเยอะมาก
ใช่ และเป็นหุ้นที่ Market Cap เนี้ยค่อนข้างใหญ่
ใช่ครับ
ในตลาดด้วย
ลงทีสองตัวสามตัวพร้อมกันนี่โอ้โหนะฮะ
โอ้โห เออ กดได้เป็นสิบจุดเหมือนกัน
ใช่ครับ
อืม
ก็แน่นแหละฮะก็ประเด็นเนี้ยเป็นประเด็นหลัก
ครับ
นะครับในในในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็แน่นอนแหละพอกองทุนเขามีเรื่องของการลดพอร์ตไปเรื่องของตัวธรรมาภิบาล
อืม อืม
มันเลยไปพ่วงให้ตัวอื่นๆเนี่ยโดนหางเลขไปด้วย
อืม เออ ก็ถูกกระทบไปด้วยเออ
ใช่ คือไม่ได้บอกตัวอื่นไม่มีธรรมาภิบาลนะ แต่ว่าเหมือนกับเขาปรับพอร์ต
อืมอืม
กลุ่ม
อืม
กองอื่นไม่ปรับพอร์ต เอ็นวี
ครับ
ดี อาร์ ก็จะแพ้คนอื่น
อืม
เออ มันเลยต้องนั่นแหละฮะ <laughs> ก็ยิ่งไหลยิ่งโดนขายกันไปนะฮะ
อืม ใช่ คือมันมันกระทบเรื่องภาพ sentiment ของตลาดหลักทรัพย์ในบ้านเราด้วยแหละครับเป็นความเชื่อมั่นอย่างหนึ่งแล้วกันเพราะเรื่อง
ถูกต้อง ใช่ๆอันนี้สำคัญมาก
ธรรมาภิบาลเนี่ย อันนี้มันเป็นสิ่งที่ต่างชาติเขาค่อนข้าง strict เหมือนกันนะพี่ว่าแบบโอ้โห
ใช่ครับ อย่าอย่าว่าแต่ต่างชาติเลยครับ กองทุนไทยก็
เออ ใช่
ก็นี่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเหมือนกับว่าเขาเอาเงินให้ไปลงทุนอะเนาะ
อืม
ร่วม ร่วมในส่วนของตัวการดำเนินกิจการของเขา
อืม อืมครับ
เออแล้วถ้าคุณไม่มีธรรมาภิบาล
อืม
เอ๊ะแล้วเงินฉันไปลงทุนกับคุณมันจะมั่นใจได้มากน้อยขนาดไหนอะไรอย่างงี้นะฮะ
อืม เออ ใช่ ก็ทำให้เอ่อภาพ sentiment มันค่อนข้างเสียไปแล้วแล้วก็ประกอบกับเอ่อช่วง
อานั่นแหละครับ
period เนี้ยมันก็ใกล้ๆกับเอ่อ long holiday
ใช่
เออ มันก็เลยนะความซบเซาซึมเซา
ใช่ครับ
แรงซื้อก็ลดลงกับมีแรงขายมากขึ้น เออ
<chuckles>
นะครับ อ่ะแต่ทีนี้ก็เอ่ออาจจะมาลุ้นเรื่องการประชุมเฟดด้วย แล้วก็ประชุมกนงซึ่งจริงๆก็เมื่อวานเนี้ยทราบไปแล้วใช่ไหมครับกนงก็เออ
ครับ อา ครับกนง. ทราบแล้วนะคงดอกเบี้ยตาม ไม่ ไม่เซอร์ไพรส์นะฮะเฟดก็น่าจะ
ใช่ ครับ
น่าจะนะฮะ
อืม
น่า น่าจะ อ่า คงดอก อ่า โทษทีครับ น่าจะลดดอกเบี้ยลง
เออ
อ่า แต่ตัวสำคัญคือเรื่องของคำแถลงเฟด
ใช่ เออ
อืม
จริงๆต้องบอกว่าท่านผู้ชมเนี่ยรับทราบแล้วแหละ
อา
เออจริงๆเราอัดรายการตั้งแต่วันพุธเนาะเออเราอาจจะยังไม่ทราบแต่จริงๆก็
เพราะว่า วันพุธใช่ครับ
อ่ะ ก็มาดูกันว่าจะ
อา ว่าลดไหม
ลดหรือเปล่านะครับ
อานะครับ
ถ้าลดก็ถือว่ามี sentiment เชิงบวกบ้างอืม
ใช่ ครับผมก็ตรงนี้แหละครับ พวกประเด็นหลัก ๆ พวกนี้แหละ มันทำให้ทั้งกองก็ขาย
ครับ
ฝรั่งก็ขาย
อืม
แน่นอนนะ โอ้โฮ สอง เจ้าใหญ่ ๆ ขายแบบนี้ Index ก็
อืม
ย่อลงมาค่อนข้างลึกนะ
อืม
รอบนี้ลงมาค่อนข้างลึก สี่สิบ จุดได้นะ สี่สิบห้าสิบ จุดได้
ใช่ครับอืม
นะครับ
เออเราคาดหวังการ rebound ได้ไหมครับพี่
ก็แน่นอนครับ
อืม
เพราะว่าต้องบอกว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยมันเป็นช่วงคริสต์มาสแล้ว
อืมครับ
อ่า นะครับ เพราะนั้นก็ฝรั่งเขาน่าจะเริ่ม เริ่มพักผ่อน
อืม
อ่า นะครับ เพราะนั้นถ้า
ครับ
ถ้าคนไทยไม่ขายกันเองก็ไม่น่า
เออ
ไม่น่าจะมีเหตุการณ์ <laughs> ลงแรงๆแบบนี้นะ
<laughs> เออ นะครับ
อ่า นะครับ ก็คาดหวังนะฮะเรื่องของการ
อืม
rebound แล้วก็ในเรื่องของตัว
อืม
กองทุนไทย อี เอส จี ที่จะเข้ามาด้วย
อ่า มาช่วยหนุนตลาดหน่อย
ต้องบอกเป็นพระเอกเลย พระเอกเลยในช่วงท้าย
เออ
ท้าย ท้ายปีอะนะฮะ
ใช่แล้วก็จริงๆเป็นช่วงโค้งสุดท้ายแล้วพี่ที่เอ่อสามารถซื้อแล้วก็นำไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยก็คาดหวังตรงนั้นอืม
อืม ใช่ ถูกต้องแล้วก็ เหมือนกับว่าพอโซนประมาณสัก หนึ่งสี่ห้าศูนย์ เนี่ย คนก็ลังเล
อืม ครับ
พอ พันสี่ร้อย เออเฮ้ย
เออ
เข้าไปเอ๊ะจังหวะดีนะอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็อาจจะทำให้อ่า
ใช่ อืม
ทำให้อ่านักทุนเนี่ยเข้ามาซื้อในช่วงสักสัปดาห์สุดท้ายเป็นไปได้
อืม
นะครับ
อ่ะนะครับ อันนี้ก็คงเป็น เอ่อ ปัจจัยหรืออะไรต่างๆที่ เอ่อ เรา wrap up ให้ละกันนะครับ
ครับผม
ทีนี้มาถึงธีมหลักของรายการเรานะครับ เราก็ เอ่อ ยัง educate การใช้งานแอปพลิเคชันกรุงศรี Stock Expert เช่นเดิมนะครับ อันนี้สามารถดาวน์โหลดมาใช้งานกันได้เลยทั้ง iOS แล้วก็ Android ท่านใดที่เป็นลูกค้าเราแล้วเนี่ยใช้
ครับ
username password ชุดเดียวกับที่เข้าในโปรแกรมเทรดต่างๆเนี่ยมาล็อกอินใช้งาน
ครับ
ได้เลยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ เอ่อ ได้เป็นลูกค้ากับหลักทรัพย์กรุงศรีเนี่ย อันนี้ต้องรีบมาเปิดบัญชีกับเราแล้วนะได้ทุกช่องทางเลยทั้งออนไลน์ออฟไลน์ออนไลน์นี่ก็จะสะดวกรวดเร็วมากนะครับ
ใช่ ครับ
ก็เป็น completely ออนไลน์เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถ เอ่อ process ในหน้าเว็บไซต์ของเราได้นะครับ หรือ เอ่อ คลิกลิงก์ตามคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ
ครับ
หรือสแกน คิว อาร์ code ที่ขึ้นอยู่ก็ได้เลยนะครับ อ่ะ ยังไงเรียนเชิญมาเป็นลูกค้ากับ เอ่อ หลักทรัพย์กรุงศรีของเรานะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ แน่นอนว่า เอ่อ การใช้งานตัวแอปพลิเคชันกรุงศรี Stock Expert เนี่ย เอ่อ เราก็มีฟีเจอร์หลักเกี่ยวกับการทำ Stock Screening เออ
ใช่
หรือการสแกนหุ้น
สแกนหุ้นนี่แหละ
ซึ่งวันนี้ต้องบอกว่า โอ้โห ธีมน่าสนใจมาก
แน่นอน
เพราะว่าเขาเรียก เอ่อ ตัวการปรับลงของราคาหุ้นเนี่ย
อ่าในหลายๆตัวเลย
เออมันทำให้ความน่าสนใจเนี่ย
ใช่
มันเพิ่มขึ้นด้วยนะ
ใช่ถูกต้องครับ
เออเพราะอย่างที่พี่กัสบอกครับ คือบางตัวเนี่ยไม่ได้ไปเกี่ยวโยง ไม่ได้มีประเด็นลบขนาดนั้น
อืม
แต่
ใช่
กลายเป็นได้รับผลกระทบไปด้วยถูกหางเล่ไปด้วย
อ่าโดนหางเลขอ่าใช่
เออ มันก็อาจจะเป็นโอกาสสำหรับเราก็ได้
ใช่ นะครับซึ่งอี
อ่ะ อืม
พี อี พี ก่อนๆเนี่ยเรามักจะใช้เรื่องของตัว
อืม
Oversold เป็นหลัก
อืมอืม
อ่าแต่ว่า อี พี เนี่ยเราจะเปลี่ยน
เออเป็น indicator ใช่
เปลี่ยนเครื่องมือบ้างอ่าแต่ว่าใช้ได้เหมือนกันนะแนวคิดเดียวกันเลย
ครับ อ่ะ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน
โอเค อ่ะ แน่นอนนะครับ อันนี้ก็เป็น เอ่อ หน้าจอแรก หน้าจอ default นะครับ ของแอปพลิเคชันกรุงศรี Stock Expert นะครับ ก็ให้เราแตะไปที่ เอ่อ ปุ่มด้านบนมุมซ้ายนี่นะครับ เป็นขีดสามขีดนะครับ เพื่อ expand ตัว main menu ออกมานะครับ ทีนี้เราก็ไปเลือกเมนูที่ชื่อว่า Radar Builder อ่า
Builder
อันนี้ก็น่าจะคุ้นเคยกันนะครับ แล้วก็เลือกมาที่ Add a new radar ตรงนี้เลย กดเข้าไปได้นะครับ จากนั้น เอ่อ สูตรแรก
อ่า
นะครับ ที่เราจะมาเลือก อันนี้เป็นสูตรสแกนทั้งสิ้นเลย มีเยอะแยะมากมาย แล้วก็แบ่งเป็นแต่ละ
ใช่
indicator แยก category อะไรต่างๆมี
อ่า ใช่ใช่
sub menu ด้านบนด้วย อ่า นะครับ คือ อ่า ถ้าท่านใดเพิ่งเข้ามาชมรายการเราเนี่ย ลองดู อี พี ก่อนๆก็ได้โอ้โหเป็นห้าสิบหกสิบ
ย้อนหลังโอ้โหเยอะมาก
อี พี ที่
<laughs>
จะครอบคลุมพวก เอ่อ การอธิบาย เอ่อ สูตรต่างๆ ตัวพวกนี้
ใช่
การ apply ใช้ เอ่อ ได้อย่างครบครันนะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้แน่นอนอย่างที่พี่กัสบอกนะครับ เราก็มาจับเรื่องของ sentiment ที่เขาเรียกว่าการเคลื่อนไหวของราคาที่มัน oversold
อ่าลงมาลึกๆอ่านะ
ใช่ไหม เออลงมาลึกๆ แต่วันนี้เราใช้เป็น เอ่อเครื่องมืออะไรครับพี่กัส
เป็น Bollinger Band
Bollinger Band อ่านี่เป็นสูตรนี้เลย
อ่าตัวนี้เราไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่
เออนะครับพี่กัสพอมี concept คร่าวๆไหมว่า Bollinger นี่มัน
อ่าคือถ้าอธิบายให้ง่ายๆนะถ้าถ้านักทุนได้เรียน
อืม
ในส่วนของตัว stat มามันจะมีคล้ายๆกับสอง
อืม
curve ที่เป็นรูประฆัง
อ่า
อ่านึกนึกนึกภาพออกเป็นรูประฆัง
อ่าระฆังควักอืม
อ่า Bollinger Band เนี่ยถ้าเป็นตัวตรงกลางเนี่ยคือตัวตรงนี้แหละฮะมันก็คือเป็นพวกค่าเฉลี่ย mean อะไรพวกนี้นะ
อืม ครับ
ฝั่งที่เป็น Bollinger Band ที่เป็นฝั่งสูงนะ upper Bollinger เนี่ยมันก็คือเป็นโซนที่คุณไปทางบวก
อ่า
อ่าไอ้ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่เป็นทางลบถ้าเป็น
โอเค อืม
ถ้าเป็นขาลง
ครับ
อ่านะครับโดย concept มันของ Bollinger เนี่ยก็คือคุณเด้งออกไปจะเด้งซ้ายหรือเด้งขวาอ่าเขาบอกว่า
อืม ครับ
เดี๋ยวอีกสักหน่อยนะคุณจะเด้งกลับมาเข้าสู่ตรงกลางอ่าใช่อันนี้พูดให้ง่ายเลย
กลับมาค่า mean หรือค่า average นั่นเองอ๋อคือจริงๆเป็นหลักแบบหลัก stat เนาะเอา stat มาทำ
ใช่ซึ่งซึ่งเขาก็อย่างนั้นจริงๆ
เออคืออะไรที่มันเบ้ซ้ายเบ้ขวาดีมากเกินไปลบมากเกินไป
อ่า ใช่ ถูกต้อง
สุดท้ายแล้วมันก็จะมาที่ค่าเฉลี่ยหรือค่า mean ของมัน
ถูกต้องครับซึ่งซึ่งถ้าเป็นตัว
ค่ากลาง
stat เนี่ยเขาใช้ที่ สอง เอ็กซ์ ดี เอ้ย สอง เอส ดี
อืม
อ่ะตัว upper หรือ lower เนี่ยมันจะเอียงมากกว่า
อืม
สอง เอส ดี ขึ้นไป
โอ้ โอเค
อ่าเพราะนั้นมันก็เลยเด้งปุ๊บเด้งกลับอะไรเงี้ย
เออ นะครับเออถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเขาเรียกแบบส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเออโอ้โหคืนอาจารย์ไปหมดแล้ว
ใช่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพูดยิ่งยิ่ง <laughs> เดี๋ยวยิ่งสับเยอะ
<laughs> อ่าโอเค
อันนี้พยายามพูดให้แบบง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆนะฮะอ่า
ครับ อ่า โอเคอ่ะกลับมาดูที่หน้าจอเนี่ยครับเราก็มีเอ่อเงื่อนไขให้เลือกสี่เงื่อนไข
อืม
เออหนึ่งเลยก็คือ price above lower band
ครับ
ก็เหมือนกับลงมาเยอะๆแล้วก็กำลังงัดขึ้นแล้ว
อ่าสังสังสังเกตดูฮะตัว Bollinger เนี่ยมันจะมีสามเส้นฮะ
อืมอันเนี้ยตามรูปเลยเออ ครับ
มีสีขาวด้านบนอ่าอันนั้นแหละคือ
อืมอ่า
upper band
อ่า
อ่ะตรงกลางเนี่ยคือ mean ที่กี้นี้ผมบอกคือเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยซึ่งในเนี้ยเขาจะใช้เป็นตัว
อืม
เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ วัน
อืม
นะฮะแล้วก็ข้างล่างก็เป็นเอ่อ lower band นะครับอืม
อืม ครับอ่ะอันนี้เป็นเงื่อนไขแรกเงื่อนไขที่สองเนี่ยโอ้โหอันนี้กำลังหัวปักเลย
อ่า
เออตัดลงเส้น lower band ลงมาเออซึ่งวันนี้เราจะเลือกใช้อันนี้เนี่ยแหละเออ
ครับ ตัวนี้นั่นเองนะครับเพราะว่าราคาช่วงนี้ลงมา สี่สิบห้าสิบ จุดมันต้องมีที่ติดเข้ามาในนี้แน่นอนอ่า
อืม ใช่เออเหมือนลงมาแบบเยอะๆมันห่างจากค่า mean เยอะๆเลยเออ
ถูกต้องครับถูกต้อง
นะครับอ่ะเดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมอีกสองสูตรที่เหลือนิดนึงก่อนแล้วกันก็ price above upper band เนี่ยอันนี้
ครับ
ตรงกันข้ามนะคือกำลังทะลุขึ้นไป
ตรงกันข้าม ใช่คือขึ้นแรงเกินไปอะไรเงี้ยเออ
เออ เอออันนี้ต้องมาเขาเรียกว่ามอนิเตอร์ว่ามันมีโอกาสที่จะปรับลงมาค่า mean หรือเปล่านะครับ
ใช่ใช่ใช่
ส่วนสุดท้ายเนี่ยอันเนี้ยเอ่อ below upper band ก็คือ หลังจากผ่านการขึ้นมา
ขึ้นไปแล้ว
ทะลุขึ้นมาแล้วมันกำลังจะ
อ่า ไหลลงอ่าที่ที่บอกว่าเด้งลงเด้งเด้งขึ้นอ่านี่แหละฮะ
กลับมาสู่ค่า mean แล้ว อ่า นะครับอ่ะโอเคแต่วันนี้เนี่ยเออแน่นอนในสัปดาห์นี้โอ้โหลงมาเยอะเนี่ยเราใช้ตัวนี้เลยนะครับ price below lower band เราก็กดเลือกเข้ามาได้เลยจากหุ้นแปดร้อยกว่าตัวเก้าร้อยตัวเนี่ยจะเหลือกี่ตัวเรามาดูกันอ่ะเลือกเข้ามา
ใช่ ครับผม
อ่ากรองมาแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ตัวเออก็เยอะเหมือนกัน
อืม โอ้หน้าตาดีนะ ในแต่ละตัวก็ถือว่าใช้ได้นะ
เออ ใช่แต่ก็ imply ด้วยว่าพวกนี้ก็โหแรงขายหนักหน่วงนะ
ลงมาลงมาเยอะจริงๆอ่า
<laughs> โดนแรงขายหนักหน่วงเหมือนกันแต่ละตัว
แต่เท่านี้เราไม่พอนะ
ใช่ต้องมีกองเพิ่ม
เพราะเราเรามากรองอย่างนี้ไม่ได้นะ เพราะว่า
โอ้โหร้อยยี่สิบเจ็ดตัวจะลงทุนยังไงล่ะเออ
ใช่ แล้วก็บางตัวไหลแล้วไหลอีกก็มีอย่างฮาน่าไหลแล้วไหลอีกกลายเป็นว่า
ครับ อืม
อ่าบอกให้ซื้อกลายเป็นยิ่งยิ่งซื้อยิ่งลง
เออ
ยิ่งซื้อยิ่งไม่ได้อ่า
รับมีดเลย
อย่างนี้ไม่ได้นะนั้นเราต้องมีเงื่อนไขเพิ่มเติม
<laughs> ครับ เออแล้วก็เงื่อนไขนั้นเป็นอะไรดีครับพี่
ก็เราควรจะต้องมีอะไรที่มันสวนกันเหมือนกับว่าราคาลงแต่อีกฝั่งหนึ่งอ่ายังมีแรงซื้อนะ
อืม เออ มีแรงซื้อนะ
อ่าซึ่งแน่นอนนะในในนี้ใช้บ่อยนะครับ
เออ ครับ
ก็จะเป็น เอ็น วี ดี อาร์ นั่นเอง
เอ็น วี ดี อาร์ อ่าเนี่ยครับคือลงมาเนี่ยไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยเนี่ยมีแรงซื้อในเอ็นวีดี
อ่า อ่ามีคนที่เขายังทยอยซื้อเรื่อยๆอยู่นะอืม
อาร์ด้วย เออใช่อันนี้ก็เป็นสูตรที่ใช้บ่อยนะครับสูตรที่เราจะเลือกก็เดี๋ยวครับ
ใช้บ่อย
หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง month top หนึ่งร้อย เอ็น วี ดี อาร์ net buy อ่าในรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
ครับผม
เอ็น วี ดี อาร์ เนี่ยยัง net buy อยู่นะ
ใช่
เออนะครับก็เลือกไปจากหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดตัวคัดกรองมาเหลือแค่สิบสี่แล้วเออนะครับพอยังครับพี่อืม
อืม จริง ๆ ก็น่าจะมีอีกหนึ่งอีกหนึ่งเงื่อนไขนะ คือเหมือนกับว่า
อืม
เราอาจจะ คือ คือมันสแกนออกมาเนี่ย ชุดหุ้นมันก็หน้าตาพอได้แล้ว
อืมครับ
แต่ถ้าเรามีเงื่อนไขในเรื่องของพื้นฐานเข้าไปด้วย
อ่านั่นก็ต้อง
มันก็จะดูกรองได้ได้แข็งแรงขึ้นมา
เออ ก็ต้องไปกรองจากงบการเงินล่าสุดที่เพิ่งประกาศออกมาด้วย
อืม ใช่ ถูกต้องครับผม
เออว่า net profit เนี่ย
อืม
เขาเพิ่มขึ้นไหม
อ่า
เออถ้าเอาตัวที่ net profit เนี่ยเพิ่มขึ้นได้ด้วยเนี่ยก็จะมี fundamental ที่มันค่อนข้าง support ด้วยนะ
ใช่ถูกต้องครับ
เออไม่ใช่โอ้โหกรองมาแล้วเป็นหุ้นที่ขาดทุนอะไรอย่างเงี้ยเอออย่างนั้นก็อาจจะมีความเสี่ยงหน่อย
<laughs> ใช่ มีความเสี่ยง ใช่ครับ
เอออ่ะเพราะฉะนั้นนะครับเราก็เลื่อนไปนะครับทางขวามือเนี่ยแล้วก็ไปเลือกเอ่อตัวเงื่อนไขทาง fundamental นะครับที่ชื่อว่า quarterly report ตัวนี้เออกดเลือกเข้าไปนะครับเสร็จแล้วก็มาเลือกสูตรที่สามจากด้านบนนี้เลยนะครับก็คืองบการเงินล่าสุดรายไตรมาสที่ประกาศออกมาเนี่ยต้องเติบโตขึ้น
Report อืม อ่ากำไรเพิ่มขึ้นอ่ะอืม
เออกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นนะครับอ่ะจากสิบสี่ตัวคัดกรองมากดเลือกเข้าไปเหลือกี่ตัวครับเหลือหกตัวโอ้โห
อ่า
อันนี้ก็เน้นๆละเออ
ถือว่าก็โอเคนะ ก็โอเคนะ
อืมนะครับ
ในชุดหุ้นที่ออกมา
เออ
ไม่ขี้เหร่
ครับแต่ถ้าเป็นหุ้นที่อยู่นอกเซ็ตร้อยหรือตัวเล็กตัวน้อยเป็น เอ็ม เอไอ
อ่าอันนั้น
small cap พวกนั้นก็ลองไปพิจารณากัน
ถูกต้อง ถูกต้อง
กันต่อดูแล้วกันนะครับเออแต่ถ้าเป็นชุดบนนี่ค่อนข้างโอเคไหมครับพี่
ครับผม ใช่สองตัวที่อมตะกับ
อ่า
เอ วี ถือว่าใช้ได้
เออ
งบดี sentiment โดยรวมยังถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี
ครับ
นะ แต่ว่าราคาหุ้นเนี่ยลงมาไหลจน
อืม
แรงมาก
เออ
อืม
นะครับเราก็คาดหวังการ rebound ในช็อตตัดไปแหละ
ในช็อตถัดไปใช่ครับ
เออ ลองเข้าไปดูกราฟกันนิดนึงไหมครับพี่อ่าหลังอมตะก่อนละกันก็กดเข้าไปได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็มาเลือกที่ตัว
อ่ะลองดูลองดู
panel chart ตัวนี้ อ่าโอ้โห
อ่ะอย่างที่เราบอกว่าลงมาลงมาแรงทั้งทั้งที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับฉันเลย
เนี่ยครับ เออ <laughs> โดนหางเลขไปด้วย
<laughs>
อ่า เอาอย่างเงี้ย โดยธีมภาพใหญ่ของประเทศเราเนี่ย เรื่องของนิคมอุตสาหกรรม เอ่อ Data Center อะไรต่างๆ ก็ยังเป็น Mega Trend อยู่นะ
แน่นอนฮะแน่นอนอย่างอีกสักปีสองปีอะฮะเพราะว่าทางรัฐบาลก็ยังส่งเสริมเรื่องของการลงทุนอยู่
เออก็ ใช่ อืมนะครับเพราะฉะนั้นในเนี้ยน่าไปทำการบ้านต่อมากๆ
อานะครับ ถูกต้อง
เพราะเหมือนราคามัน มันถูกลดราคามาให้ละ
ราคาลงมาลงมาเยอะนะฮะแต่ว่า
เออ ครับ
เอ็น วี ดี ไอ ยังซื้อก็แสดงว่าเขายังสนใจตัวนี้นะอ่าแล้วก็เราไปสแกนเรื่องของตัวงบการเงินเอ๊ะกำไรก็ยังดีขึ้นอยู่ด้วยเออนะเพราะนั้นการลงมาเนี่ยมันก็อาจจะมองได้ว่าน่าจะเป็นจังหวะในการทยอยสะสมได้อืม
อืม ครับ เออ ใช่ ใช่ นะครับ อ่ะ ลองไปดู เอ เอ วี กันบ้างนะครับ อ่ะ อันนี้เราก็ back กลับไปนะครับ แล้วก็เลือก เอ เอ วี เสร็จแล้วก็เลือกที่
ทรงกราฟเดียวกันเลย
อ่าเนาะ โอ้โห ใกล้เคียง
ใกล้เคียงมาก
ใกล้เคียง ใกล้เคียงเออ
อ่ะก็
แต่วันนี้ก็ เอ วี มี เอ่อ เด้งนิดๆแล้วเออ
เด้งนิดๆนะแต่ก็
นะครับ
story ก็คล้ายๆกันแหละคือ
อืม
ปีนี้จนถึงปีหน้านะผมยังเชื่อว่ารัฐบาลยังส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวแน่นอน
ครับ อืม อืม อืม
นะครับเพราะว่าเป็นธีมหลักที่เราส่งเสริมกันมาแทบจะทุกรัฐบาลแหละ
ใช่
อ่านะครับเพราะนั้น
อืม
แน่นอนแหละครับกลุ่มที่ได้ประโยชน์ก็จะเป็นพวกนี้แหละฮะพวกกลุ่มท่องเที่ยวสายการบินอะไรพวกนี้
อืม ครับอืม
นะครับแล้วก็ล่าสุดตัวเลขเรื่องของนักท่องเที่ยวที่เข้ามานะวีคล่าสุดเลยก็เติบโตขึ้นนะบวกประมาณ
อืม ใช่
สิบเปอร์เซ็นต์
ครับก็ต้องบอกว่า
อ่า week on week
เรื่อง ทัวริซึม หรือการท่องเที่ยวมันเป็น engine หลักในการหารายได้เข้าประเทศอยู่แล้วเออเพราะฉะนั้นก็มีการคาดหวังการสนับสนุนของรัฐบาลมาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้ว
ใช่ ใช่นะครับ ครับผม
เรื่องนโยบายมาตรการอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นแบบพวกสายการบินก็ได้รับอานิสงส์ด้วย
อืม ใช่ครับ
นะครับ แต่ก็ลองไปดูเรื่อง เอ่อ timing จังหวะการสะสมเข้าซื้ออะไรพวกนี้ก็ต้องไปทำการบ้านกันต่อแล้วกัน
อา ตรงนั้น ตรงนั้นอาใช่ต้องทำการบ้านต่อครับผม
อ่ะนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเนื้อหาสาระดีๆในวันนี้ที่
ครับ
นำมาฝากกันนะครับ ยังไงก็ลองไปพิจารณากันต่อได้
ใช่ครับ
นะครับ ก็สุดท้ายครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับรายการของเรา แล้วก็กด Subscribe ทุกช่องทางของหลักทรัพย์กรุงศรีกันด้วยนะครับ และยังไง เอ่อ ผมสองคนขอตัวลาไปก่อนสัปดาห์หน้าพบกันใหม่นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขในการลงทุนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใช้เครื่องมือการใช้แพลตฟอร์มทางด้านออนไลน์นะครับนั่นก็คือกรุงศรี
ครับ
Stock Expert นั่นเอง